ขออัปเดตนะคะบอกข่าวดีกับทุกๆท่านด้วยนะคะ สำหรับท่านที่ปรารถนาร่วมทำบุญกับอาจารย์นะคะในการช่วยเหลือแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเด็กๆในโรงเรียนต่างจังหวัดซึ่งตอนนี้นะคะทางอาจารย์ได้จัดตั้งกลุ่มฟ้าใสด้วยมือเราจัดตั้งขึ้นมานะคะเพราะว่ากลุ่มนี้ค่ะเราจะช่วยในเรื่องการแบ่งปันแนวคิดและมอบสิ่งดีๆให้กับเด็กๆในโรงเรียนต่างจังหวัด และวันนี้ค่ะทุกคนสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำบุญครั้งนี้ได้นะคะ เพียงคุณเปิดฐานดวงชะตาปี 2564 ปีใหม่นี้ค่ะ ในรอบอายุปัจจุบันกับอาจารย์เพียงท่านละ 99 บาทเท่านั้น สิ่งที่คุณได้รับค่ะ หนึ่งเลยนะคะคุณได้รับฐานดวงชะตาปี 2564 ทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรัก และเรื่องเด่นๆที่พบในรอบอายุปัจจุบัน และที่สำคัญค่ะ ท่านที่ปรารถนาร่วมทำบุญกับอาจารย์ในครั้งนี้นะคะเพียงท่านละ 99 บาทเท่านั้นเน้นย้ำค่ะ 99 บาทเท่านั้นรายได้ส่วนหนึ่งนะคะอาจารย์จะแบ่งไปร่วมทำบุญนะคะท่านใดที่มีความสนใจในการร่วมทำบุญด้วยกันนะคะติดต่อได้ใน LINE @duangpayakorn นะคะและขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขพบความสำเร็จในชีวิตและทุกๆสิ่งที่คุณปรารถนาก็สำเร็จอย่างง่ายดายขอบคุณด้วยหัวใจนะคะสำหรับทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์วนีณัทนะคะจากช่องรายการ @duangpayakorn ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงปี 2564 นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีธนูนะคะหรือว่าเกิดระหว่างวันที่ 15 ธันวาคมนะคะถึงวันที่ 13 มกราคมนะคะก่อนอื่นเลยค่ะขอให้ชาวราศีธนูตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวเราสับไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะเริ่มค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเลือกไพ่มาทั้งหมด 12 ใบ 12 ตำแหน่งตามตำแหน่งของจักรราศีนะคะ 3 นะคะ 4 5 ค่ะ 6 7 8 9 10 11 12 ครบแล้วนะคะคำทำนายแบบนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงชะตาของใครนะคะถ้าหากว่าใครฟังแล้วก็ต้องการทำนายส่วนตัวก็สอบถามเข้ามาค่ะที่ LINE @duangpayakorn และเรามาดูกันนะคะว่าหน้าไพ่ของชาวราศีธนูเป็นแบบไหนนะคะ ช่วงนี้นะคะมีสอนอาจารย์ได้เปิดสอนหลักสูตรคอร์สไพ่ออนไลน์นะคะเรียนที่ไหนก็ได้เรียนซ้ำได้ตลอดไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้นะคะอาจารย์เน้นในเรื่องของความเข้าใจนะคะท่านใดที่มีความสนใจในเรื่องของการเรียน คอร์สไพ่ออนไลน์นะคะเพื่อใช้เป็นอาชีพเสริมหรือว่าอาชีพหลักสอบถามเข้ามาได้ค่ะที่ LINE @duangpayakorn ค่ะ โอเค และนี่คือหน้าไพ่ของผู้ที่เกิดราศีธนูนะคะหรือเกิดระหว่างวันที่ 15 ธันวาคมถึง 13 มกราคมประจำปี 2564 ค่ะ ก่อนอื่นค่ะเรามาทราบก่อนว่าชาวราศีธนูเป็นคนแบบไหนอย่างไรชาวราศีธนูค่ะต้องบอกก่อนนะคะเป็นคนธาตุไฟนะคะแล้วก็เป็นปลายธาตุด้วยเพราะฉะนั้นค่ะมีความเป็นผู้นำอยู่แล้วกล้าคิดกล้าตัดสินใจแล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะมีความเชื่อมั่นอารมณ์ก็แปรปรวนแบบโกรธง่ายโมโหง่ายแต่ก็โกรธง่ายหายเร็วนะคะเป็นคนที่เป็นความเก่งฉลาดรอบตัวสามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองแต่ในไพ่ประจำตัวเขาเนี่ยเป็นไพ่เทมเพลนนะคะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของการ อยู่ไม่ติดที่อ่ะอยู่ที่ไหนนานๆไม่ได้ต้องเคลื่อนตัวต้องปรับเปลี่ยนต้องโยกย้ายต้องเคลื่อนที่ สังเกตว่าชาวราศีธนูมักจะเกิดที่หนึ่งแล้วก็ไปได้ดีที่หนึ่งนี่คือเป็นลักษณะเฉพาะของชาวราศีธนูนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวตนของชาวราศีธนูในช่วงปี 2564 ตัวตนของคุณได้ไพ่อะไรค่ะคุณได้ไพ่6ไม้เท้าค่ะนั่นหมายถึงว่า สถานการณ์ในช่วงปี 2564 นะคะจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะ มีงานเฉลิมฉลองมีเรื่องดีๆมีเหตุการณ์ดีๆที่เคลื่อนที่เดินทางมาหาคุณหรือตัวคุณเนี่ยได้รับการต้อนรับ ได้รับการเหมือนกับสนับสนุนจากใครหลายๆคนที่อยู่แวดล้อมตัวคุณเมื่อคุณไปทิศทางไหนก็ตามนะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะเป็นเรื่องดีๆเกิดขึ้นมีผู้คนให้การต้อนรับสนับสนุนกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะคะในเรื่องของการงานหรือการกระทำในช่วงระยะเวลานี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการงานของคุณเป็นแบบไหนค่ะ ตำแหน่งการงานเนี่ยคุณได้ไพ่10ถ้วยเรื่องการงานเนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่ามีโอกาสได้ทำในสิ่งที่รักแล้วก็มีความสุขในสิ่งที่ทำแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณจะรู้สึกเหมือนกับมีความสับสนอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในความคิดด้วยทั้งที่ทำงานที่เรารู้สึกมีความสุขที่เรารู้สึกพึงพอใจแต่ในใจเนี่ยมันมีอะไรที่มันไม่เคลียร์บางอย่างมันมีความรู้สึกในใจบางอย่างที่มันสับสนวุ่นวายใจอยู่นะทีนี้มันมีไพ่เดทเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นค่ะเดทเนี่ยเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญต้องบอกก่อนนะคะว่า ในปี 2564 เนี่ยชาวราศีธนูคุณจะพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญแบบหน้ามือเป็นหลังมือคือเปลี่ยนแปลงในเส้นทางการงานการกระทำของคุณแต่การเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นค่ะ มันทำให้คุณหนึ่งเลยเนี่ยรู้สึกสับสนรู้สึกว่าแบบไม่รู้จะไปทิศทางไหนอย่างไรแต่ท้ายที่สุดค่ะ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นและนั่นเป็นความสำเร็จที่ทำให้ครอบครัวคุณมีความสุขด้วยเพราะว่าเป็น10ถ้วยตั้งสตินะคะการเปลี่ยนแปลงทุกๆการเปลี่ยนแปลงจะนำมาซึ่งความสำเร็จที่ซ่อนอยู่ภายในแต่การเปลี่ยนแปลงในทุกๆครั้งคุณต้องใช้สติในการเดินเข้าไปเพื่อไปปรับเปลี่ยนรูปแบบทำอะไรบางอย่างที่แตกต่างจากเดิมนะคะให้มันดีมากขึ้น <coughs> นะคะ ใช้ความจริงใจก็ได้นะคะเพราะว่าด้วยไพ่เดทเนี่ยสติเท่านั้นค่ะที่จะนำพาเขาให้ก้าวข้ามช่วงเวลาสำคัญที่มันเข้ามาพร้อมๆกันเป็นการเปลี่ยนแปลงแต่เมื่อคุณมีอารมณ์เข้ามาเป็นไพ่ High Priestess ราชินีพระจันทร์ในเรื่องของอารมณ์นะสับสน ในใจมันมีอยู่นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะคุณจะได้ที่ปรึกษาที่ดีนะ คุณได้ไพ่ราชาถ้วยจะรู้สึกว่า ถึงแม้มันมีอะไรเกิดขึ้นก็ตามนะในเรื่องของการงานการกระทำคุณนะคะจะมีใครบางคนอยู่ข้างคุณคอยให้คำแนะนำคอยที่จะแบบเป็นคู่คิดให้กับคุณน่ะเป็นคู่คิดเป็นคนคอยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำกับคุณและนั่นแหละค่ะจะนำพาคุณไปสู่เส้นทางการสร้างความสุขให้เกิดขึ้นในครอบครัวเรื่องของการงานการกระทำนะคะลองดูนะว่ามีเหตุการณ์อะไรที่มันเข้ามาในลักษณะแบบนี้อย่างไรบ้างเดี๋ยวเราดูเรื่องราวของรายรับและการเงินค่ะคุณได้ไพ่ Hermit ค่ะ รายรับของคุณบอกได้เลยค่ะให้สังเกตนะคะในรอบปีนี้เนี่ยรายรับรายได้ของคุณเนี่ยมาจากหนึ่งคือมาจากทักษะอะไรบางอย่างของคุณที่ไม่มีใครสามารถทำได้คุณเท่านั้นที่ทำได้คุณเท่านั้นที่จะสร้างสรรค์ผลงานต่างๆในเรื่องราวเหล่านี้ได้และนั่นแหละค่ะจะเป็นจุดเด่นของคุณที่มันจะก่อเกิดในเรื่องของรายรับรายได้ให้กับคุณเป็นกอบเป็นกำนะคะคุณจะได้แสดงไอเดียแสดงความรู้ความเชี่ยวชาญที่มีคุณเท่านั้นที่คุณทำได้นะคนอื่นอาจจะทำได้แต่ไม่ได้ดีเท่าคุณผลงานไม่ได้เข้าตากรรมการเท่าคุณนะพูดง่ายๆนะเพราะมัน Hermit เนี่ยเป็นเรื่องของรายรับรายได้และมีเข้ามานะคะจากความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านด้วยนะคะ ในขณะเดียวกันรายจ่ายมีนะคะจะจ่ายเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเป็นการจ่ายเพื่อต่อยอดนะอาจารย์มองว่าไพ่เป็นเชี่ยอยู่ในตำแหน่งรายจ่ายคือคุณจ่ายไปเพื่อไปเรียนรู้เรื่องของจิตวิญญาณหรืออาจจะไปเรียนรู้ในเรื่องของ บางอย่างที่มันจะเพิ่มเติมในเรื่องที่คุณทำให้มันมีความเชี่ยวชาญเพิ่มขึ้นอีกเราดูนะคะว่ามีรายจ่ายอะไรเกิดขึ้นบ้างในสถานการณ์ในช่วงนี้นะคะแล้วก็การลงทุนหรือว่าการขยับขยายอะไรเพิ่มเติมหรือหากคิดจะทำสิ่งใดก็ตาม หากคุณได้มีความเกี่ยวข้องกับคน สูงวัยกว่านะคะที่มีอายุมากกว่าเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์มากกว่าเป็นคนที่ มีความเฉลียวฉลาดเก่งมองการไกลค่ะคนเหล่านี้เขาพร้อมสนับสนุนให้คำปรึกษาคุณชี้แนะแนวทางกับคุณบอกว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ควรทำหรือต้องทำแบบไหนเพื่อให้มีเกิดผลลัพธ์มากที่สุดนี่แหละค่ะลองสังเกตดูนะคะว่าคุณแวดล้อมด้วยบุคคลเหล่านี้หรือเปล่าเขาจะมาเป็นที่ปรึกษาเหมือนกับทำให้คำแนะนำกับคุณอย่างเต็มที่และนั่นแหละค่ะจะมีความสุขเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ เดี๋ยวเราดูเรื่องของความรักกันนะคะความรักของคนมีคู่นะคะคุณได้ไพ่5ไม้เท้าค่ะช่วงนี้มันมีอะไรเข้ามาเยอะนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าสับสนวุ่นวายใจคืองานก็เยอะอยู่แล้วนะงานก็เยอะมีเรื่องที่ต้องเยอะเรื่องของความรักก็เลยเหมือนกับมันเหมือนกับมันไม่ได้มีความพัฒนามีการพัฒนาที่ดีอ่ะมันเหมือนมันหยุดนิ่งแล้วก็เริ่มทบทวนกับเรื่องราวที่อยู่รอบตัวมากกว่าว่า จะทำยังไงต่อไปเพราะฉะนั้นความรักมันก็เลยอยู่ใน status หรือในช่วงความสับสนไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกค่ะถ้าห้ามไม้เท้าขึ้นต้องชัดเจนหน่อยข้อมูลเข้ามาเยอะเรื่องราวเข้ามาเยอะมีหลากหลายมากมายเต็มหมดก็จัดลำดับหน่อยละกันค่ะว่าคุณจะฟังแบบไหนจะลงมือทำอย่างไรเพื่อที่ว่าความรักของคุณมันจะได้เติบโตไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่นะคะต่อไปมาดูคนโสดค่ะคุณได้ไพ่ราชาไม้เท้าราชาไม้เท้ามีโอกาสได้พบรักที่ถูกใจแล้วก็เป็นความรักที่แบบชัดเจนเปิดเผยจริงใจตรงไปตรงมาชอบก็บอกว่าชอบไม่ชอบก็บอกว่าไม่ชอบเพราะฉะนั้นค่ะคนคนนี้เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์นะเป็นคนที่มองการไกลเป็นคนที่มุ่งมั่นหาอนาคตอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เป็นคนที่ชัดเจนด้วยว่าเขาจะต้องทำแบบไหนเก่งในเรื่องของการเจรจาเก่งเรื่องของการทำงานด้วยอาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเราหรือเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่มากกว่าเราก็ได้นะคะเข้ามาแสดงออกซึ่งความรักอย่างเปิดเผยกับสำหรับคุณนะคะคนโสดนะคะ เรามาดูเรื่องของอุปสรรคหรือว่าสุขภาพร่างกายกันนะคะสุขภาพร่างกายให้ระวังเลยค่ะอันนี้ต้องระวังเลยนะเรื่องของระบบ อวัยวะภายในช่องอกช่องท้องช่องปอด อวัยวะภายในเพราะว่าตำแหน่งเดทเนี่ยอยู่ในช่วงกลางของลำตัวหรือช่วงล่างนะคะช่วงประมาณระบบภายในอะนะต้องระวังนิดนึงนะคะเพราะว่ามีไพ่เดทเนี่ยมันจะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหาเวลาค่ะไปตรวจสุขภาพให้เป็นประจำนะคะมีนัดก็ไปตรวจหรือว่าจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมอย่างเช่นออกกำลังกายหรือว่าทานอาหารที่มีประโยชน์หรืออาจจะแบบ ใช้วิธีลมหายใจบำบัดก็ได้นะคะก็จะช่วยคุณได้ในระดับหนึ่งแต่อย่างน้อยคุณก็ต้องไปตรวจสุขภาพเพื่อที่ว่าหากว่าเราเจออะไรเราจะได้รักษาหรือปรับเปลี่ยนมุมมองปรับเปลี่ยนตนเองในการใช้ชีวิตได้รวดเร็วทันใจมากขึ้นนะคะส่วนเรื่องที่ติดขัดณตอนนี้ค่ะมันมีไพ่3ถ้วยในตำแหน่งของอุปสรรค ผู้ร่วมงานหรือใครก็ตามที่เข้ามาหาคุณในช่วงระยะวันนี้ให้คุณสกรีนหน่อยละกันนะคะว่า แต่ละคนที่เข้ามาเนี่ย คุณไว้วางใจได้ไหมหรือว่าคุณเชื่อใจหรือเชื่อมั่นในตัวเขาได้มากแค่ไหนเพราะบางครั้งเนี่ยเหมือนเขามาช่วยเราแต่สุดท้ายแล้วเขาอาจจะมาทำให้เราช้าลงก็ได้ลองดูนะคะว่าทิศทางแบบนี้มีหรือไม่อย่างไรนะ ในใจตอนนี้ค่อนข้างจะต้องห้าเต็มที่จริงๆนะคือแบบอะไรเข้ามาก็พร้อมลงมือทำเลยล่ะเพราะว่ามันเหมือนกับหลังชนฝาแล้วมันเหมือนมันถอยไม่ได้แล้วอะไรที่มันมาขวางหน้าคุณก็พร้อมจะฟันฝ่ามันไปนะเพราะฉะนั้นก็ไปด้วยความรอบคอบใจเย็นไม่ต้องรีบนะคะเพราะว่าไพ่หกไม้เท้าเป็นตำแหน่งตัวตนของคุณความสำเร็จมันมาแน่นอนแต่ขอให้ไปแบบมีทิศทางที่อาจารย์บอกคือมีสติทุกอย่างเลยนะทุกย่างก้าวทุกๆการตัดสินใจทุกๆเหตุผลคุณต้องกลับมาทบทวนแล้วค่อยฟันธงในเรื่องนั้นๆไม่ใช่แบบตัดสินใจตามอารมณ์หรือตามอำเภอใจก็ไม่ได้นะคะและนี่คำทำนายของชาวราศีธนูที่จะเกิดขึ้นในปี 2564 นี้ค่ะอาจารย์ขอฝากในส่วนของการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากในส่วนของการคอร์สไพ่ออนไลน์นะคะเรียนที่ไหนก็ได้เรียนซ้ำได้ตลอดไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้เน้นในเรื่องของการเข้าใจ ใช้งานได้จริงเหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบันที่เป็นอาชีพเสริมหรือเป็นอาชีพหลักการสอนอาจารย์ค่ะอาจารย์ในเรื่องของการทำนายที่มากกว่าการทำนายเป็นแบบไหนอย่างไรคุณติดตามได้นะคะแล้วก็มาลงทะเบียนเรียนกันในระดับหนึ่งได้นะคะแล้วก็ฝากทุกท่านในการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปค่ะให้คนที่คุณรักนะคะแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่าหนูต้องการอะไร1 2 3 4แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความเชื่อในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นแรกเลยว่าเราทำได้ เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงนี้และเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์สอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอเราเข้าใจเราเอามาใช้สื่อสารตรงนี้ มันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil
อื
Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
มอืมอืมอืม เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่1นะคะจากหลักสูตรที่1มาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะมั่นใจแบบเต็ม 100% เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ใบนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับ1มาแล้วนะคะแล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับ2เพราะว่าท่านอาจารย์วนีณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะเรียนระดับ1เข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับ2ยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์ส2คอร์ส2ก็ทำได้จริงค่ะเพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วงอก็รู้สึกว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะเท่าที่เคยเจอมาขอบคุณอาจารย์วนีณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะอาจารย์วนีณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ B12 เป็นวงกลมทีเนี้ยถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่าคุณฟังนะคะเลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะแถวบน6แถวล่าง6อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอนถูกไหมเข้าใจง่ายเห็นหน้าไพ่ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วยถูกปะ